บายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุโขสุคนเนาะ วันนี้มาพบมาพ่ออยู่รถ
บ่เห็นนะบ่ได้เห็นมาเป็นเพื่อนแม่เป็นพ่อมา
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยวิวดิ
นี่กันว่าจะลงสวรรค์อยู่แต่ว่าบ่รับทีมมามาสักเดียวนึงพอ
วิว สบายดีก่อน
คาดี
ลูกค้าสั่งอยู่สวรรค์
ปลาลุง สบายดีปลาลุงพ่อ เว้าน้ำเว้าน้ำ งามบ่รถนะงามบ่
เอ้ย
โอ้ย ลูกสาวเอ้ยบ่ได้อยู่ซื่อๆกระปี้กระเป๋าอยู่
มาดู
ปลาลุง น้องวิวคือบ่อยู่ซื่อๆเลย ลูกไผนี่นะ พอเจ้าชื่อหยัง พอดังๆว่าดังๆปลาลุงสิบ่ได้ยิน หึ ป้าจอยอยู่ซ้าย
ใจอยู่ใส่บอย
อ่ะคุยคุยกับป้าจอยอ่ะ
ใจอยู่ใส่
มาแล้วบ่หา
หยุด
ป้าจอยอยู่ซ้าย
แม่บ่
ไว้แน่
แม่
ดื้อไปป้าไรอะ
ก็เลย
บอกลุงบุญผู้บอกลุงบุญผู้ไว้นะ
มันก็ว่า
มันก็เบื่อบ่
มันเครื่องงามกว่า
อืมเพิ่นว่า
เสืองามกว่าป้าใจเอ้ย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเสือเพิ่นงามกว่าเพิ่นว่า ฮะฮะ
เฮ็ดเปรี้ยวหลายเฮ็ดเปรี้ยว
เสืองามบ่ เฮ็ดจับดีอย่าไปเฮ็ด
อืมผีใจบ่
ไปเฮ็ดผีใช่ป้าจอยป้าจอยย่านจังได้ช็อกเด้อฮะมาบ่ฮอดเด้อฮะ
อืม
เด้อเลย
เรื่องว่าใจบ่คอยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงแน่มึงแน่ ลุงบุญจังไดลุงบุญย่านนะเฮ็ดผีเฮ็ดผีหยอกผัดลุงบุญย่านผัดที่ว่าป้าพวงมาลัยป้าจอยมาบ่ฮอดได้อฮะ ลุงบุญบ่อยพ่อนฉันว่าลูกนะ
ขี่รถไฟนะขี่รถไฟนะ
เอ้ยจักสั่ง อ่าขี่ม้าขาวขี่ม้าเขียวได้ ลุงบุญก็ได้ จอยนะบ๊ายบาย อืมป้าจอยกำลังตามมา บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บนั่นไปแล้วว่าทันจุ๊บเด้ว
จ้า
โดย โอ้ยหวานจ้อยจ้อยแท้เด้ลูกสาวแม่นี่
ใจโทรบ่
โดยป้าจอยโทรลูก ป้าจอยโทรมาหาน้องวิวนี่แหละ ว่าฮอดใส่แล้วจักอีหยังกระปี้กระเป๋าอยู่อันนี้ก็ได้
หมูยองบ่ได้เพิ่นได้ไปฮอด
ขามไปขามมาอยู่โอ้แม่เพิ่นกะ
โดยสบายดี
ถ่ายอ่ะ
ผ่าพ่อ
พ่อพ่อ
อืมอืม
ถ่ายยังนะเพิ่นว่า
พ่อพ่อว่า
โอ้ย
กระซาบยังเฮ้ย
หาพ่อ
จำเปลี่ยน
อืมไผเฮ้ยมาเหมาวายไว้แท้
ที่นี่เรียกผัวกับเมียกินนี่
บ่
แทมปีไอครับ
ข้างหลังเขานี่จ้ะ
บ่เรือมัดเดียวนี่
อันผัวกับเมียกินนะ
อืม
เฮ้ยเป็นตอกเป็นตอกแล้วมันยังเฮ้ย
บ่ฮู้คือกัน มาถ่าถ่าบาเตียงพ่อแม่พี่น้องเลย ถ่าบาเตียงเพิ่น ลงไปซื้อของ
ปวดแขว
เฮาก็รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กแม่เลี้ยงเด็กไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็ก นะลูก
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บบอ
ให้ป้าลุงเนี่ยแซ่บบ่ ถามป้าลุงแล้วมีบ่ล่ะ
ยังเป็กรถ
จำซะ
สามชะ บ่ได้อยู่ซื่อๆเนาะพ่อแม่พี่น้องในรถกะบ่จักตีนเหยียบบ่จักตีนยัน
แบบว่าจะให้แม่แคทนั่นเอาบ่นั่นใช่ดิ
อืม
เออบ่ใช่เลย
ปีนขึ้นปีนลงโอ้ยสะท้องละเมื่อย เวียนหัวอยู่เดี๋ยวนี้ เมารถบ่รู้ว่าจังใด <laughs> เมื่อยครับแบบปุ่นท้องแบบนึงนะหรือว่าเฮาบ่ได้กินข้าวบ่มันปุ่นท้องบ่
อืม
แบบ จังใดบอกบ่ถึก
จะขอจำแจวเราขายไปส่วนเจ้ากินเจ้ากิน
มันเมื่อย มันถ้าว่าข้าวนั้นบ่ได้อยากเลยมันปุ่นท้องซื่อๆนะ
อืม ขอจำแจวเราไหม
แม่ลูกสาวข่อยก็ได้ หาน รถพอเจ้านะซ้ำชิเละ ข่อยกี่ข้านเก็บให้ละ <laughs> จะกินไข่นกกระทาจะกินขยะนะเก็บใส่ถุงแม่บอกนะโอ้ยไม่เชื่อแม่เลยนะเธอนี่ ปากนิดหน่อยพี่ช้างหาแต่แล้วกินบ่ กินกินอันนี้อยู่เดี๋ยวกินหมักชลีเดี๋ยวกินหมักถั่วดิน เดี๋ยวกินไข่นกอยู่
นี่ซื้อขนมผักโขกในมือขาย
เจ้าบยันบ่อ้วนคือแม่อ้วนนี่ ใส่ญาติเจ้าเขาก็สิห้องวิวอ้วนวิวเตี้ยเข้าใจ
ยันแต่บุอ้วนยันแต่บุมีแนวกินน้องบิวเนาะ
บ่วิว
ไม่กินนะดีเหรอ
เจ้าเจ้า เบิ่ง
จ้อยเห็นเขาบ่มีอย่างจะกิน
เจ้า อันเจ้าบยันบ่ลูกอันเขาว่าอ้วนเตี้ย เจ้าบยันบ่ อ้วนคือแม่นี่อ้วนคือแม่นี่
เดี๋ยวก็บอกว่า
งามบ่ งามบ่ งามบ่
บิว
งามบ่
เดี๋ยวถ้าเธอผอมเธอยิ่งแต่งตัวมากกว่านี้อีกเหรอ
ไว้
โอ้บิว
เจ้าว่าสิเหาะขึ้นไปเอาอยู่ท้องฟ้า <laughs> จากจุดก็ได้ ไอ้เนาะ บ่ลูกงามบ่นี่งามบ่
No, no, no,
งามบ่แม่อ้วน
no, no.
นาว
นี่เอาแพรนี่คม งามบ่แม่อ้วนนี่
งาม
งามแม่ใบเด้
ไม่งาม
แม่อ้วนเด้
ใครงามใครงามกว่า
ไม่ไม่งาม
ไผงามกว่าหมู่ ไผงามกว่าหมู่
ไม่งาม
ใครงามที่สุด ใครงามที่สุดว้าว
เอ้ ย ยังบ่แพ้เพิ่นงามที่สุด อ่ะแม่อ้วนกับแม่ใบไผงาม
ใครสวยที่สุด ว่าเจือ ว่าเจือ
<laughs> ว่าว่า
ใครสวยที่สุดโด อาชีพมึงมา
ไผสวยที่สุดในนี่
ใครงามกูมู
เออ
ไปงามกูโม
เจ้าของเจ้าของงามกว่าหมู งามมะลีดิ
แถวกระบินดิ
อืมแม่ใบก็ไม่อ้วนไผงาม ว่าว่าว่าพ่อ
ไม่
แม่ยัง
งาม
ฮะ
ไม่งาม
แม่ไผ
ไม่งาม
ว่าแม่วิวงามสิใช่แม่อ้วนยังค่ะ
พอเตียงได้รอบ่
รอ
พอเตียงก็ลุงบุญไผรอ
ให้งาม
ไผงาม พอเตียงกับลุงบุญไผงาม
ต้องเห็นต้องเห็นนะ
พอวิวงาม
<laughs> เราอยู่งาม อยู่อยู่ที่นี่สามคนไผงามกว่าหมู่ มีน้องวิวแล้วก็แม่น้องวิว
เอา
แม่อ้วนไผงามกว่าหมู่ไผงามกว่าหมู่
น้ำไม่ว่า
เบิดสามคนนี่ไผงามกว่าหมู่
เอาเอา
หนาวก็ห่มดิดอกห่มดิ หาถามเด็กหน่อยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องพ่อเขาตอบความจริงแล้วก็ถามเขาอีก
หนักบ่ไหลดิ
รับบ่ได้
ว่า
เฮ้ย
มาตรงนี้มันบ่ค่อยมีสัญญาณ
กินบ่โลนะกินน้ำถั่วดินบ่ คือไปกัดเลย แซ่บบ่ อืมแกให้ไม่อ้วนกินบ่ว่าดอกหย่ำเคี้ยวเอาอันนี้ให้ไม่อ้วนกินกับโพดโพ
โอ้โห
วันนี้ลูกสาวข่อยสิได้ขี่อยู่บ่หมักรูดนี่บ่เห็นผลสิตกบ่นี่
พยายามฝนตกหลายพอ
เอาเอาเอา ไอทิดกะ อยู่หน้าผู้ไอทิดกะ เอา อย่าทิ่มไปทุกทีบหลายรถพ่อเจ้านะลูก เออ แม่เมื่อยเก็บแล้วได้แม่ปล่อยเลยได้จังหน่อยนี่ อืมใช่ปะ เยี่ยม <laughs>
น้ำน้ำ
หนาวก็ห่ม
น้ำ
ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวมาบ่
อืม
นั่งในรถทำไมไม่รู้จักเอาเสื้อแขนยาวให้ลูก
ไปนาทำไมไม่ใส่เสื้อแขนยาวให้ลูก
ใจทำไมมันร้อน <laughs> มันแดด
เดี๋ยวยุงกัด
<laughs> มันแดดอยู่ในรถอะมันหนาว
แม่สองคนใส่แต่เสื้อแขนยาวชวน
น้ำน้ำน้ำ
ชวนลูกใส่ขาสั้นแขนสั้น
บ่ลูก
ไม่เป็นห่วงลูกเลย
น้ำ น้ำน้ำ
อื
หนาวต้องก็เอามวยออกเลยลูก
ม
เอาเมจิมอน
จากเฮ็ดว่าหยอกชื่อเด้อ
พอมัน
น้ำ
โอ๊ยหนาว
เอาห่มห่มห่ม ห่มนี่ห่มนี่ห่มนี่ ห่มนี่ห่มนี่ ห่มนี่เอา
กระเป๋ามาถึงแล้วเด้องามหลายเจ้า
คักวะ เอออันนี้ก็กวมจังซี่เออก็ยาพ่อพ่อทำนะ เขายังสิว่าหนานี่ บ่ได้คือเมใบได้นี่วะ คือเมอ้วนก็ไม่ตู้หัว
กลุ่มบล็อกเลยติ
ไม่เหมือนแม่ใบเลย แม่นบ่ลูก ไม่เหมือนแม่ใบบ่ จะไปยังมันนี่นะ เว้าดังๆขี้ยน
ไปที่นู่น เอ๊ะ
เมียนตกยนบ่
เลย
<laughs> เจ้าไปยันตกยนบ่
เลย
เจ้าจะไปขี่ยนเจ้าเจ้าสิขี่กับไผ
ที่กับแม่
ว้ายแม่ใด
แม่เอิ้น
ว้า
เดี๋ยวได้ยนต์เขาฮัก
พอดีเล่นยนต์เก่าฮัก เจ้ายนต์เก่าฮักได้ทำไมอ้วนไปขี่นะ ถ้ามันฮักแล้วเฮ็ดแนวใดให้พอเตียงเสียเงินบ่ ฮะ ให้พอเตียงจ่ายเงินให้เพิ่นบ่ บ่วิว
โดย น้ำ
โอ้ยคือทะเล
เฮ็ด
อืมเฮ็ดหยังเฮ็ดผม บ่ได้อยู่ซื่อๆโอ้ยบ่เพิ่นถ้ารถไปกะบ่จักปีนบ่จักเหยียบแถวนี้ ปวดคอ อันนี้ก็
เดี๋ยวตะกี้ข่อยคือเป็นเพื่อนกับ เราก็เป็นเพื่อนกับข่อยแล้วยกเลิกบอก
ตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้มีหยังนะมีข้าวกบ
มีพวกอาหารป่าบางมื้อล่ะมีถั่วดินมีหมักพริกมีหอมแดงมีหวาย
หยัง
น้องนก
บ่เอาบ่ไหวเมื่อแกง
สบู่จะมาฮอดเด้อเด้อสบู่เจ้าสิบก้อน
เอาไหวเมื่อไปมีตู้แกงบ่ ยังลูก โอ้จากไปสั่งกองก้นกองกอยอยู่เนาะ
ยังนั่นน่ะ
ฮะ ถ้ารถพอจะเปื้อนกับบ่แม่นข่อยเด้อเฮ็ดเด้อ ลูกสาวน้อยเจ้านี่เด้อเฮ็ดนี่
น้ำ
ลูกสาวเจ้านี่เจ้าเฮ็ดไปสั่งกะปี้กระเป๋าอยู่ แต่แต่หืน
น้ำน้ำ
อย่าสุคืออะไร
น้ำ
อย่างนะ
เป็นสบู่
นอนบ่
โอ้ยคือหลายเนาะเบาเสียงเป็นเจ้ยังบ่มีเงินเนาะอ๋อคือหลาย
นอนบ่ เฮ็ดนอนบ่ เฮ็ดนอนบ่
ปล่อยอันนี้น้ำเบาเสียงค่ะ จะได้กระเป๋าแตกแล้วค่ะ
นอนบ่ นอนเลยนอนเลย เฮ็ดอะไรก็บ่ดีเนาะห่มผายเนาะ รับตาบัดนี้
เฮ้ยเฮ็ดปัวออกได้มันจะแซ่บแท้นะ
รับตาบัดนี้นอนแล้วก็ รับนอนรับบัดนี้ เอ้ย <laughs> สั่งเลยเฮ็ดนอนรับ
น้ำ
ก็คือได้วิวเว้ย โอ้
เดี๋ยวเราสิตัด
ตลาดเนาะพี่น้องพวก
เดี๋ยวเราไปฮอดที่นอนแล้วเราบอกแล้วก็
นกกระถาเพิ่นถ่ายคลิปเนาะพวกพวก
เราจะเดินเลยเดี๋ยวเราขับขึ้นไปที่นอน้
โอ พวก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  เอาบ่ห้างนกเอาบ่
ก็
เอาบ่ห้างนก
ปล่อยก่อน
ห้างนกพวก
อืม อืม